เชิญเลยครับ
มันก็ต้องมีกันบ้างครับ
มีมีไอ้หนู
ครับ
อันนี้ใครจ๊ะ
แม่นาคจ้ะ
ไอ้แม่นางไอ้ปองกลัว
อะไรลูกเป็นไรลูกเป็นไรลูกไอ้หนูเป็นไร
ไอ้อย่าเข้ามา
ไอ้หนูเป็นไรลูกไอ้หนู
ป๋องมีแพ้
พระ นั่งลงลูกไอ้หนู
ครับ
คำว่าแม่นาคเนี่ยเป็นแม่ของนาค
ไม่ใช่แม่นาง
ไม่ใช่ป๋อง
พระโขนงที่มือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอโทษนะลูกลูกผมมันเป็นเด็กพลาสติก
ครับ ออทิสติกครับ
ใจดีใจเย็นไว้ลูกใจเย็น
ครับ
นี่แม่นาค
ครับ
และคนนี้
พ่อนาคครับ
อ้าวไปตามคนบวชมาให้ด้วย ไปเอาคนบวชมาดิคนจะบวชนะ เออ ไอ้ทิศ
ไม่ไม่รู้เรื่อง
อย่าเล่นดิ
เออมาแล้วครับ
เออมามามาแล้วนั่ง
นั่งเลยลูกนั่งเลย
นั่ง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 
รีบกลับนะพ่อ
อืม นี่แม่นาคใช่ไหม
แม่นาคจ้ะ
แล้วนี่ไง
พ่อนาคครับ
อ่ะแล้วไหนคนบวช เดี๋ยวมาตบหัวทิ่ม
ไอหมอ
ทำไม
กูเนี่ยจะบวช
อ้าว เป็นไรครับพ่อ
กวนตีนเขาสิ
อ้าวสมควรโดนครับพ่อครับพ่อผมขอ
ดอกไม้ธูปเทียนไม่มีเหรอ
เออไม่มีครับนาคจนครับ
งั้น ค่ายกครู
คายครู
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้า
ไอ้หนู
แม่ขอตังค์ร้อย
หมดแล้วลูกไม่มีแล้ว
เออมีตังค์มาไหมจ๊ะ
มีแต่บัตรเครดิตจ้ะ
ไอ้หนูไปเอาดอกไม้ธูปเทียนมาด้วยหรอ
อ๋อ ยายยายมีตังค์ไหมไม่มีเอาอย่างนี้หมอ
อะไรอ่ะ
ผมยืมหมอร้อยหนึ่ง อ่ะนี่ครับคายครู
ให้เขาเลยลูก
ลาเก็บก่อนเลยครับพ่อ
ได้มาแล้วร้อยไอ้หนู
เออเออค่ายกครูเท่าไหร่นะพ่อ
เก้าสิบเก้า
อาทรบาทหนึ่งครับ
โอ
ขอบคุณค้รับ
ไอ้เด็กซื่อหรือไอ้เด็ก
ไม่โกงคนไม่ยากจนครับพ่อ
อืม แล้วอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวก็ไม่โกงคนก็ไม่ยากจนไงครับ ครูสอน
หมอเชิญทำได้เลยครับ
พนมมือนะ
ครับผม
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
ครับผม
พอหมอจะเริ่มพิธีณบัดนี้นะโมตัสสะ
ครับ
พ่อครับ
พระอะไร
พ่อครับ
ครับครับ
ป๋องขอไวๆนะครับป๋อง
ครับจะ
นัดกับเพื่อนผู้หญิงเอาไว้วันนี้
ไม่เอาที่ป๋อง
จะเล่นพ่อแม่ลูกครับ
อืม
จะทำตามหนังญี่ปุ่นที่ดูกันครับ
โอ้ยเหี้ยนั่นหนังเอ็ก
เอา ขอไวๆเลยนะครับพ่อครับ
เออเออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พ่อ พ่อครับพ่อครับ
ครับครับ
ทำไม พ่อรู้ไหมว่าพญานาคมีตาชื่ออะไร รู้ไหมครับ
โกสุทัน
ไม่ใช่ครับ
โกนธัญญะ
ไม่ใช่ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อไม้ขีด
โอ้ยเหี้ย
ไม้ขีดตาพญานาค ฮาไหมครับวันนี้พ่อ
กูเสียเวลา เสียเวลาทำขวัญซะเหลือเกิน
ครับ
ไอเด็กประหลาด
เชิญครับหมอ
สาธุข้าพเจ้า
แล้วพ่อครับ
อะไรลูก
ทำไมกล่องไม่ขีดตาพญานาคพญานาคมันต้องขดตัวด้วยรู้ไหมครับ
มันเมื่อยมัน
ถ้าเกิดมันยืดตัวเดี๋ยวมันเลยกล่องครับ
ทำเถอะหมอเชิญครับ
เฮ้ยฮะ
โอ้ยเฮีย นั่นแหละกับพ่อเนี่ย
ก็เดี๋ยวพ่อเครียดครับ
เออค่อยชั่ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้าจะขออะไรลูก
พ่อครับ พ่อครับ ป๋องมีอะไรจะบอกครับ
มีเกิดบอกก็บอกมาเลย สาธุ
พ่อครับป๋องมีอะไรจะบอกครับ
เขาบอกมาสิ
พ่อเอาหูมานี่ครับ
อะไร เออ
เอ่อพ่อครับคือว่าป๋องปวดเยี่ยวครับ
เออ อะไร มึงมันตั้งแต่บ้านนะระหว่างทางเนี่ยมึงเยี่ยวเยี่ยวมาตลอดแล้วนะ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวป๋องอั้นได้ครับพ่อแต่ขอของซื้อของเล่นได้ไหมครับ
เออดีดีดีลูกดี ได้ได้เอาเล่นของเล่นของเล่นเอ้ยแต่มันไม่มีของเล่นตรงนี้จะมีที่ไหนแล้วงานบวชอะ
เอา แล้วเล่นอะไรได้ครับพ่อ
อะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นของเล่นได้เอาไปเล่นเลยลูก
ได้ครับ
เออขอโทษนะ มันกวนใจนิดนึงเด็กมันเล้า
ทำได้เลยครับผมจะได้เข้าโบสถ์
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอเชิญ องค์อมรินทร์
อ๋อ
เสด็จลงมา บึ้ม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  เทพเทวดาจงมาปิ้วปิ้วเอาดะบัดนี้นางรถริว
ติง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 
ริง ริง
อานามินีเฮอานิฟานิกานิเฮจานิกานิกา
ตาปาจีกับปาตาได้
หมอ ไม่ต้องไปสนใจมันทำไป
โตเกียวดิฟพ่อเคยดูไหมครับ
ไม่เอาลูกไม่เอา
หนัง เอา
มึงอย่าให้พ่อเสียสมาธิ
เดี๋ยวปองเล่นเงียบๆครับ
เล่นเล่นเงียบๆเราเล่นคนเดียวไป
ครับ
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาให้เสด็จลงมาณที่นี้โดยทันใด
อ๋อ อ๋อตุ๊ตุ๊ตุ๊
ขอพระองค์จง
ปาดหน้าเอ๊ะ
แหม เฉียดไปนิดเดียวขอพระองค์ทรงจงลงมา
ปาดหน้าเอ๊ะ
อีกนิดนึงก็โดนแล้วแหมโชคดีไป
ถ่ายขึ้นหัวเลยแหว
ข้าพเจ้าว้าว ตายของหน้าไอ้สัตว์
อุ้ย อุ้ยพ่อถีบป๋องทำไมครับ พ่อใช้ความรุนแรงกับป๋องทำไมครับเนี่ย
ปองปอง
ไป
ปอง
อย่ามาเดิน อย่ามาจับอย่ามาโดกอย่ามาแตะอย่ามาต้อง
ปองพ่อขอโทษพ่อ
เฮ้ยไม่ต้องมาเดิน
บางครั้งคนเรา
พ่อพ่อใช้คำพูดหยาบคายมากเลยนะครับ
ไม่
ไม่ต้องมาพูดพ่อ
มันมันพลาดกันนะ
พูดได้ไงไอ้เหี้ยกับลูกชายสอนไม่จำเลยโอ้ยสัตว์เนี่ยโอ้ย
เอาพ่อ ปองลูกปอง
เฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกับพ่อ
พ่อ มันมันพลาดได้อะ
ไอ้ สองต้องกลายเป็นเด็กมีปัญหาอาภัพพ่อแม่
ไม่พ่อพ่อแม่ตายแต่พ่ออยู่ลูก
ไอ้ไม่ต้องมาโดน
พ่ออยู่พ่ออยู่
เดี๋ยวไล่ตายเหมือนแม่เลย
เฮ้ย
ผิดไหมเนี่ย
ผิดครับ
ทำอย่างนี้ทำไมผิดไหม
ผิด
กราบเท้าป๋องเลย เนี่ย ครั้งนี้ผิดไม่เป็นไรให้อภัยยังมีครั้งที่สองนะครับพ่อ เดี๋ยวเราด่าลูกมากจะหาความเจริญกับตัวเองไม่ได้นะครับ
ปล่อยไปหมอทำต่อดีกว่า
ประสาทรวนหมดแล้ว
ครับ มันนิ่งแล้วโอเค
เออเขายังชั่ว ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอเชิญองค์อมรินทร์จงเนรดิลงมาขอเชิญไอ้หนู
ช่วยไหว้ครับ ป๋องช่วยไหว้ครับ
ไอ้ป๋อง
ครับพ่อ
เขามีแต่มือไหว้ไอ้จนตีนเอาตีนไหว้ อัญเชิญลงมาสดิษฐานดุสถานที่แห่งนี้ทนลงมา
พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
ป๋องปวดเยี่ยวครับ
ไปเยี่ยวเลยไปเยี่ยว
ครับ
ไป
เยี่ยวได้เลยเหรอครับ
เยี่ยวเลย
ได้ครับพ่อ
จะเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยวเลือกเอา อะไรไส้เอ้ยลำคาญลำโมโหแล้วด้วย
ใจเย็นครับหมอ
ข้าพเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญท่านมาสถิตณสถานที่แห่งนี้ในพิธีบวงสรวงบายสี
เฮ้ยหมอ
เอ้ยอะไรวะ
หมอ
ฝนตกสิ
หมอดูดิ
ก็ฝนตกอะ
ผม ไอหมอ มันฉี่ไอ้ป๋องกันน่ะ
ฮะ
ฉี่ไอ้ป๋อง
กลัวจะไปเลอะเทอะ ที่ทางของบ้านเขาก็เลยเก็บเก็บเอาไว้บ้าง
โอ้โห พ่อครับ
ครับ
เยี่ยวรถกางเกงในเปียกแฉะเลยครับ
ป๋อง
ครับพ่อ
พอแล้วลูก
พ่อไม่น่าให้ป๋องมาใหญ่เลยครับ
โอ้โห <coughs> สีสีวันนี้วันดีขอเจริญสีเรียกขวัญพ่อนาคตรงมาด้วยเร็วด้วยไว
อุ้ย พ่อครับ พ่อครับอย่าพึ่งครับพ่อครับ
อะไร
พ่อ
อะไร
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
โอ้โห
ป๋องมีเรื่องจะบอกครับ
มึงอะไร
ป๋อง
อะไร อะไร
ป๋องปวดขี้ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ปวดเยี่ยวทีนี้ปวดขี้มึงมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยได้ป๋อง
ครับ
ป๋องไม่เอาลูกไม่เอา
ไม่ไหวแล้วพ่อจ๋า
อันไว้อันไว้
ได้ครับเดี๋ยวป๋องอั้นไว้ครับ
พอทำขวัญนาคเสร็จพวกกูจะพาไปขี้
ได้ครับ
ข้าพเจ้าจะขอ
โอ้ย โอ้ย
ข้าพเจ้าอัญเชิญ
โอ้ย โอ้ยขนลุกโอ้ย
โอ้ย
พ่อครับ พ่อครับ
ไอ้หนู
ครับ
ทำไม่ไหวขอโทษนะทุกคนนะครับขอโทษเจ้าภาพด้วย
ครับ
ขี้เลยลูก
จะดีเหรอครับพ่อ
ณวันนี้วันดีอะไรลูก
พ่อ จะดีเหรอครับ
ดีดีขี้ไปเลยวัน
ได้ครับพ่อ
ดีวันนี้วันดีเอ
เอาเออ
อนะก็จะได้ขี้ออกมา
เฮ้ยหมอ ไม่เกี่ยวกับผม
ลูกก็จะหลอดจะพลอดจะคลอดออกมา
เออ เออ
จากครรภ์พระมารดา
พ่อครับ
บัดนั้นลูกก็คลอดครับ
พ่อครับ
อะไร อะไรของมึงไอ้ป๋อง
ป๋องไม่ได้บอกครับ
ทำไม
ป๋องขี้แตกครับพ่อ ป๋องขี้แตกครับ
ไอ้ป๋อง
ครับ
เจ้าภาพคนในงานเขาเยอะแยะเขาก็อีกกระเอียนกันเนี่ย
เอาไปครับพ่อป๋องขี้แตก
ไม่เอามันตรงก็
มันเปื้อนมือครับ
ขอโทษทุกคนนะครับ
เอาไปพ่อ
ขี้ลูกผม
มันเปื้อนมือครับเนี่ย
เฮ้ยหมอ
ไม่เปื้อนมือป๋องเลยครับทีนี้
หมอ
อะไรครับ
หมอกินขี้เหรอ
อ้าวนี่ขี้ไอ้ป๋อง
ใช่
รสชาติดีใช้ได้
เฮ้ยหมอ จะกินอีกเหรอ
โอ้โหพ่อครับสะเก็ดขี้เต็มปากครับ เก็บโอเคครับพ่อ
ณบัดนี้จะขอพรรณนาถึงครรภ์พระมารดา ที่ตั้งท้องลูกมาเป็นเวลาถึงเก้าเดือนก่อนที่จะคลอดจะขาดจะเคลื่อนเดือนหนึ่งเดือนสองถึงเดือนสามเดือนสี่ท้องแม่ก็เป็นขึ้นมาเต็มที่กางเกงนุ่งกางเกงในแม่ก็นุ่งก็ไม่ได้ ท้องแม่เริ่มปริออกมาคล้ายกับลายมังกร
จริงเหรอแม่ จริงเหรอ
พอเดือนห้าเดือนหกมาถึงเดือนเจ็ด ไม่อดเปรี้ยวอดหวานไม่อดมันอดเผ็ดไม่อดกระทั่ง
อืม
หวยเด็ดเด็ดแม่ก็ลือซื้อไม่ได้
อ๋อครับ
พอถึงเดือนแปดลูกก็จะใกล้จะแพรดออกจากครรภ์พระมารดาครบถึงเดือนเก้าครบกำหนดแล้วหมอตำแยจึงทำคลอดบัดนั้นลูกก็คลอดออกจากครรภ์มารดาเป็นบุตรชายบัดนั้นลัว
ช่วยกันครับ
ณบัดนี้หมอตำแยก็เอาลกใส่กระด้งปากก็พูดว่าสามวันลูกผีสี่วันลูกคนลูกใครให้เอามาเลี้ยงไปและเอาเด็กไปฝังไว้เอาลกไปเลี้ยงไว้จนเติบโตเป็นใหญ่ขึ้นมาไอ้
เฮ้ยหมอ เอาลกไปฝังเอาเด็กมาเลี้ยง
อ้าว สงสัยหมอตำแยไปกระสือแดกเด็กไปซะแล้วลูก
อ้าว พ่อครับพ่อเลี้ยงนี่ผมเป็นเด็กหรือเป็นรกครับ
ครับ กู มาจากลกซะละมั้ง
ครับ
เอาละเมื่อครบกำหนดเวลาก็จะสอนนาคให้รู้จักพระคุณของมารดาบางคนเกิดมาอายุไม่ทันเท่าไหร่เกิดมาสามวันเจ็ดวันก็พลันตายหาได้ทดแทนพระคุณแม่ไม่บางคนเกิดมาอายุวัยรุ่นขนองสิบสี่ สิบห้าก็อันมีเรื่องมีราวประสบอุบัติเหตุถึงแก่ความตายไม่ได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่บางคนเบิดมาก็ ใกล้จะบวชได้ก็มาพันตายซะก่อนไม่ได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่เจ้าถือว่าโชคดีแล้วที่ได้ทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ได้เงินมาอย่าเอาไปซ่อนพ่อซ่อนแม่จำไว้ด้วย
ขี้ติดปาก
นะเงินทุกบาททุกสตางค์นะมันมีคุณค่าพ่อแม่เรานะเลี้ยงเรามาด้วยค่าน้ำนมนะเขาไม่ได้เลี้ยงด้วยโอเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงชาดำเย็นเขาเลี้ยงด้วยค่าน้ำนมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักคุณค่าของบิดามารดาครั้งครั้งแรกที่คุณแม่ซื้อรถให้อะไรยี่ห้ออะไรนะ Honda Accord Accord ใช่ไหมอ่ามันก็สวยดีแล้วเปลี่ยนแบตเปลี่ยนสปอยเลอร์เปลี่ยนเปลี่ยนหาพ่อมึงเหรอเงินทองมึงมากมายอะไรนักหนาหรือไงฮะมึงเก็บเอาไว้สิเก็บเอาไว้เป็นทุนสำรองไม่ใช่เอามาใช้จ่ายหมดฮะพอเปลี่ยนจากเอาผ่านเอ้ยเปลี่ยนจากไอ้แอคคอร์ดมาซื้อเอาผ่านเอาผ่านก็ไม่ใช่เงินมึงเงินแม่แล้วบอกจะผ่อนให้แม่ผ่อนให้แม่ไอสัตว์ป่านนี้ผ่อนให้หรือยังฮะผ่อนให้เขาหรือยังมึงยังไม่ได้ผ่อนให้เขาสักตังค์นึงแล้วได้เงินมาเนี่ยพอไปเล่นงานพ่อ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 ของนุ่นอ่ะพ่อของนุ่นใช่ไหมแหม ได้รางวัลแม่ไม่ได้ไปซ่อนตังค์แม่ในคอนโซลไอ้สัตว์อ่ามึงทำ
รู้เยอะตายเถอะมึงอ่ะ
ลา ลาลาแล้วครับ
มึงจะไปไหน
พอดีตากผ้าไว้ที่บ้านลืมเก็บครับ